กินฮอดบ้าน ฮอดอีแม่ เพิ่นให้ลูกกินเพิ่นจะบ่ใส่พริกเพิ่นสิจ่งไว้แล้วเพิ่นสิไปแบ่งใส่พริกแม่ข้อย เลาฮักลูกเลา <laughs> ป่นแล้วบ่ใส่พริกให้ลูก แล้วก็สิไปใส่พริกปรุงเอง
Tu veux pas dormir là-haut?
สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้า นี่สาวเดือนพาทุกคนมากิน ป่นปลากับพี่น้องเอ้ย
On peut en faire.
ป่นปลา กินกับข้าวปุ้นเคยกินบ่จ้ะ <laughs> ใส่น้ำหลายๆใส่น้ำอันปลาแดกหลายๆพี่น้องจ้ะมามา เฮ็ดกินแล้วคิดฮอดอีแม่จ้ะเราพา เฮ็ดข่อยพากินพี่น้องน้ำลายแตก ผักหลายๆยังแซ่บข้าวปุ้นกับพี่น้องมีสะระแหน่ผักชี นี่ค่ะผักกาด ซอย บักถั่วโอ้ยล่ะของเหม็นสองอย่างอันนี้เป็นสตอนะคะ บ่ได้เอาสั่นพี่น้องเอ้ย สั่นสั่นสั่นงึก ครับ แซ่บแซ่บนัวครับ มาพี่น้อง เคยกินบ่จ้ะมาเด้อป่นปลากับข้าวปุ้นแซ่บ ครับ ผักแพรว เริ่มดำแล้ว ต้องหมดคนละ ผักหลายค่ะ ต้องแซ่บจ้ะ ครับ เอาแข็งๆออกจังหน่อย ข้อยบ่มักเอาพริกผงโรยเด้อจ้ะเด้อ เผ็ดพอดีแซ่บจ้ะ เผ็ดหลายพะโล้พะงานกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เอาแบบแซ่บ ก็อันนี้เป็นถั่วฝรั่ง ก็ถั่วเสื่อมจ้ะ โหระพาดำ ดำแซ่บอยู่แล้วจ้ะ มันดำซื่อมันหนาว ผักอากาศเย็นจะหนาว แต่ดำเนี่ย หิมะตก คนหน่อยครับ คุณสามีกินทั้งโต๊ะ ข้อยมากินมุมนี่ค่ะ แซ่บจ้ะ คำนี้เนี่ย
Force pour aller faire de la luge après.
แซ่บบ่ร้านเนี้ย เอาย่างไก่กับข้าวสวยให้เรา น้องหมัก เคยกินบ่จ้ะ ป่นปลาละจ้ะ แต่ใส่น้ำเยอะๆ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ กิน คิดฮอดบ้าน ฮอดอีแม่ เพิ่นให้ลูกกิน เพิ่นจะบ่ใส่พริก เพิ่นสิจ่งไว้แล้วเพิ่นสิไปแบ่งใส่พริกแม่ข้อย ลาวฮักลูกลาว <laughs> ป่นแล้วบ่ใส่พริกให้ลูก แล้วก็สิไปใส่พริกปรุงเอง อืม
T'avais parié avec.
อัน
Avant, t'avais parié, je m'en rappelle plus avec qui.
Avec Chédi.
ลวกผักซะน้ำ
Oui, ouais. C'est vrai.
ครับ
3 fois 1. 3 fois 1 égale 4. Égale 3.
Hmm.
3 fois 1, 3 fois 1 égale 3.
Ah oui.
อืมกล้อง
Ah oui.
แล้วจ้ะ กล้องเปล่า อ๋อเบิด
Oui, c'est comme ça.
ป่นหลายอยู่เด้อ ป่นปลาไฟอันปลานิ้นไฟนั่นน่ะจ้ะ กินบะเบิดไฟหนูเนาะ เราทำเมนูต่อไป กินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินเท่าที่อิ่มนะจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็กินข้าวแลงคือเก่าค่ะ แต่บ่กินหลายค่ะ ทำคลิปตอนเที่ยงค่ะ ข้าวเที่ยงตลอด
2, 7, rigolote.
เสียงมาหน่อย
Va, papa. Tadam.
ผักชีเหนียว เหนียวบ่ขาด เนื้อปลาเน้นๆเลยเยอะมาก ปลา ปลาเนื้อปลานะจ๊ะยิ่งตำยิ่งฟู ก็เยอะ กลางปลา ใบออกบ่เบิด มันแข็ง ดีจ้ะ ขออภัยเด้อ แซ่บ ได้กินดูแล้วจ้ะเมนูนี้ ผักแพรว นางจะดำแล้วล่ะ แต่นานแล้วนะจ๊ะ ซื้อมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ย ผม สตอ แล้วดิ โดนแล้ว ตอนแรกว่าตำ ตำใส่กุ้ง ก็มันเนี่ย แซ่บจริงค่ะ เพื่อมากินผักค่ะ แซ่บ ถั่วต้องเฮ็ดน้อยๆ ค่ะ แซ่บมาก โหระพาข้าวปุ้น สะระแหน่เลยแซ่บ อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะพี่น้อง วันนี้หิมะตกเซ้อ เน้นผักค่ะ แต่ต่อก็เริ่มไปแล้ว เยื่อหุ้มมันออกเลยค่ะ ข้างในมันเขียวดีค่ะ เสียดาย ก็จะว่าเอาเปลือกมันไปเผาเนาะ สะตอ กับป่นกับแจ่วกับลาบ สิเฮ็ดลองมึง เอาไปอบเอาค่ะ อบหม้อไร้น้ำมันเนาะ ขออนุญาตกินให้อิ่มค่ะ <laughs> เฮ็ดผลงานอยู่จ้ะ นี่จ้ะ อัปโหลดจ้ะ ง่าย ยาวหลายมันก็อัปโหลดจ้ะ
Deux, têtes,
เอาล่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่ บ่ไหวค่ะ กินหลายก็ปวดแข้วเนาะ เนี่ยแข็งๆ ก็ได้ วันอังคารนี่ก็จะไปขูดฟันเทิงบัดพี่น้อง บ่เห็นข่อยก็ปวดฟันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอามันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้างล่างข้างเทิงให้มันแล้ว บ่ขูดมันก็มีกลิ่นปากค่ะพี่น้อง มันเนาะ มักหมุมเนาะ <laughs> เว้าอิหยังบุติ เอาละจ้า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ